สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราก็มาถึงคำชะโนดตอน 11:15 น.นะคะ ปูนชี้ไปทางขวาไปได้บ่ ก็สิถึกอ่ะ
แล้วเวลาออก วนทางไหน
ก็วนออก ตามเขานี่เลย จับลอตเตอรี่น้ำเหล้าเลย จับมา เขาหาที่จอดให้ ตรงนี้แหละ
ลาวเมืองลาว กำแพง มาก
มุ่งหน้าทางตะวันออก
เรากำลังจะได้ที่จอดรถแล้วนะจ๊ะทุกคน นี่
เขาบอกกันเขามี ไลน์มีอะไรกัน
ใส่แมสเตรียมตัวค่ะ นี่คุณพี่เขาโบกรถให้ด้วยนะคะ เข้าไปอีกเข้าไปอีกโอเคเนี่ยพี่เขาน่ารักมากเลย โอเคค่ะเราก็ถึงวัดแล้วนะคะเดี๋ยวแม่จะ ไปดูต่อนะคะ
ก่อนสิได้เข้าไหว้นี่เพิ่นก็สิมีจุดคัดกรองเด้อจ้าอันนี้แม่ผ่านจุดคัดกรองมาแล้วกำลังสิย่างไปทางที่จะไหว้ปู่เด้อจ้าไปกันเบิ่งจ้า แต่ละมื้อนี่เพิ่นก็สิมีสองรอบมีรอบเช้ารอบหนึ่งไปฮอดรับบัตรคิวฮอด11 โมง เข้าไหว้ประมาณเที่ยง เที่ยงครึ่งเพิ่นก็สิทำความสะอาดก็สิมีรอบบ่ายรอบบ่ายนี่เข้าหลังเที่ยงครึ่งเด้อจ้าวางแผนวางเวลากันดีๆเด้อจ้าไผสิมาแต่ว่าเพิ่นต้องมาผ่านจุดคัดกรองก่อนเพื่อรับบัตรคิวจึงสิได้เข้าไปไหว้ปู่ข้างในเด้อจ้า แต่แม่ตุ๊กตามามื้อนี้โชคดีเด้อจ้าได้เข้าเลยแม้มาก่อนเที่ยงนิดเดียวเองตัดรอบตอนเช้ามาฮอดได้บัตรคิว1157คิวที่พันกว่าแม้นึกว่าสิได้ท่าฮอดบ่ายบ่แม่นจ้าเพิ่นบอกว่าย่างเข้าเลยย่างเข้าเลยแม่ตุ๊กตาโชคดีแฮงแม้ ย่างได้บัดนี้จ้าแต่แดดก็ร้อนเนาะแดดสิเป็นแดดเที่ยงแหมค่ะแต่ว่าก็สู้ใจอยากมาสู้แฮง นี่ย่างไป แต่ว่าเพิ่นมีอันแนวปูพื้นให้ย่างมันก็บ่ร้อนปานใดดอกจ้า
ถ้าเราเข้ามาก็จะเย็นนิดนึงนะคะ ค่ะ จริงนะ ตอนนี้เราก็มาถึงคำชะโนดวังปู่แล้วนะคะ ตามเวลาที่เรากำหนดเลยค่ะ 11 โมงนะคะ คนก็ไม่เยอะนะคะ เราจะเดินลงไปไปอ่าฮะ โอเค
นี่ใช่ไหมที่ เป็นทางไอ้นี่
นี่ทางเชื่อมทางเชื่อม
ทางเชื่อม
ทางเชื่อมใช่ค่ะ ตรงนี้เราก็จะเดินเข้ามาสู่วังปู่แล้วนะคะ เป็นที่เชื่อมระหว่างเมืองมนุษย์กับเมืองบาดาล ตามที่เราดู ในหลาย ๆ คลิปที่เขาบอกมานะคะ เข้ามาในนี้จะค่อนข้างเย็นเนาะ มาในนี่เย็นหลายด้วยนี่ แม่นข้างนอกร้อนร้อนเด้อค่ะ เข้ามาข้างในเย็นเย็นเย็นซวยๆอยู่แหม ใช่ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องพึงปฏิบัติคือ ห้ามเสียงดัง ใช่ ห้ามเสียงดัง เราต้องอยู่ในความสงบแล้ว คือ
บอกว่าต้นชะโนดเกิดแค่ตรงนี้ที่เดียว
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
ถึงแม้จะเอาไปปลูก
ความอุดมสมบูรณ์นะคะ ขออนุญาตเด้อปู่เด้อ ขออนุญาตเป็นธรรมทานถ่ายทำให้พี่น้องเพิ่นได้เห็นเด้อจ้า เดิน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  ร้อน เย็น มาก นะคะ อธิษฐานจิตได้มา ไหว้สักการะบูชาปู่ วันนี้ได้มาแล้วนะคะ
งานพระ ตัวน้อย
มาสมมามื้อนี้ได้มาสมมาปู่ตามคำตั้งจิตอธิษฐานไว้เด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่ตุ๊กตาพามาไหว้ปู่อยู่คำชะโนดเด้อค่ะ
ขอน้อมถวาย ขอให้ท่านทรงรับ แล้ว ให้โปรดเมตตาประทานพร
เจาะรู ป้า อุ่นเจาะรูให้ป้าหน่อย
จับหน่อยลูก
นี่
เนี่ย
นี่ บอกเองใครเอ็ดเอง นี่ นี่เจาะ รูบุหรี่ นะคะ
ครับหันหน้าไปสีก็สู่ตัวเราเด้อ หันหน้าไปทางหน้าขอหน้าที่การงานขอแก้บนขอบนเด้อ มือ10 นิ้วเราที่ถามขอ ท่านมีหมากผู้บุรีพวงมาลัยมาปัจจัยก็แนบใส่เลยครับเด้อท่านมีบายสีปัจจัยใส่บายสีท่านมีหมากผู้บุรีพวงมา
อันนี้ก็จะมีการจัดระเบียบนะคะ บรรยากาศนะคะ ไป ไปค่ะ
ครับขยับเข้ามาครับขยับเข้ามาข้างในเด้อ
เดินค่ะ
ครับคนสุพรรณก็เดินเข้ามาด้านในก่อนนะครับเด้อ
คุณอุ่นคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ ต้นมะเดื่อยักษ์เป็นขุมทรัพย์ของปู่นะคะ พอเราเข้ามาถึง วังคำชะโนดของปู่ แดดหลบค่ะ อากาศเย็น เมื่อกี้อบอ้าวแดดเยอะ แต่พอเราเดินเข้ามาถวายปู่เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ไม่มีแดดจ้า สมมาพระคุณเด้อปู่เด้อ ขออนุญาตเด้อปู่เด้อ อันนี้จะเป็น ขุมทรัพย์ เรามาไหว้ ขอพรปู่กับย่ากัน
เอาท่านนี่ละ
ย่างนี่ดีระวังตกเลย
ไม่ที่หมายโกง
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ใช่ค่ะเนี่ยต้นมะเดื่อ
หลายผู้บน
ถ่ายวิดีโอนะคะ นี่เราอยู่ขุมทรัพย์ของปู่พญานาคนะคะ ปู่ศรีสุทโธ อันนี้คือทรัพย์ของปู่ ใครไปใครมาขอให้ได้โชคได้ลาภใครดูคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภกับแม่นะคะ ต้นมะเดื่อ
รอบนึงแล้วก็มาบ่นขายคอนโด แห้งคักตัวนั้นก็ได้ ประกาศขายบุญมาสื่อมาเจ็บเกีย ขายทั้งเพจทั้งไลน์
ปู่เด้
มาบ่นอยู่นี่
อ ให้โชคให้ลาภลูกหลาน
ครับไป 200 ล้านบ่ต่อจักบาทผู้มาซื้อ
ได้กลับไปมีเงินมีทองได้กินได้ใช้ใช้หนี้ใช้สินเขาเด้อปู่เด้อ
กลับมาจัดพิธีนี่ พิธีเพิ่นว่าบ่มัน500,000กว่า แจกเงินซุ้มมาเที่ยวอีกบาทคนละพันละพันว่าน่ะมันบ่ทันมาหลายเนาะ เปิดไปโน่นใหม่ๆ
ก่อนหนังสายถือ
บ่ไว้นี่เด้
อันนี้ต้นมะเดื่อขุมทรัพย์ของปู่เด้อจ้า มื้อนี้แม่ได้มาหม้องนี้
โอ้โหเขามานี่เด้ นี่ทางรถเขามาหม่องศาลเก่านี่เขามาหม่องศาลเก่าเขามานี่
นี่ตรงนี้จะเป็นศาลเก่าเนี่ยปู่
ไปฉายหันพระตำหนักเพิ่นหม่องยืนไหวตรงนั้น
ตรงนี้จะเป็นศาลเก่าเพิ่นที่
นั่นแหละ
รถฉายหนังอ่ะเข้ามาตรงนั้น
มันบ่น่าเป็นไปได้แต่มันเป็นไปแล้ว
เนี่ยตรงนั้นนะคะ
คนก็ย่างไปบ่ฮอดเด้อครับมันติดลมอยู่นี่ล่ะ
ตรงแจ้งๆ เนี่ยนี่เดี๋ยวลุง
นั่นน้ำก็อยู่
เนี่ยลุงเพิ่นเว้าสู่ฟังอยู่เนี่ยค่ะ
เป็นลมเป็นดินเป็นดูนนะเป็นดูนเป็นสนมน่ะ
ที่รถฉายหนังอะฉายหนังเข้ามาตรงนี้เข้ามานี่ ฉายเข้ามานี่
โอ้ยก็มาง่ายๆเลยนะ
แก้มจันสองเนาะประมาณ
แก้มจันหน่วย 8หน่วย8หน่วย8นั่นเพิ่นมาจอดให้
หน่วยสองหน่วยสอง
รถจอดอยู่ตรงนั้นตรงเดินนะคะนะตรงเดินนะคะ
เบิ่งอยู่หั่น
น่ะมองเดินนะคะ
ออกก้อนแจ้งออกก้อนแจ้งออกก้อนตีสี่
ชาวบ้านเฮาเลยที่มาซอยกันเฮ็ดจังได๋บัดนี้ค่อยออก
บ่มาซอยหรอกเพิ่นก็ไปเองของเพิ่นล่ะ บ่ได้มาซอยเด้คันผู้ว่าเอามาซอยเนี่ยเว้าโพดจูนคือเด้
หนูเบิ่งต้นมะเดื่อให้โชคแม่บ่
ออกไปเองนี่แหละ
เบิ่งปู่สิให้โชคบ่เบิ่งสวัสดีค่ะ
พูดแล่นฮอด
วันนี้เราอยู่ที่คำชะโนดเด้อจ้ามาหามื้อนี้มากราบปู่ศรีสุทโธอยู่คำชะโนดค่ะ แม่ก็กราบแล้วเรียบร้อยแล้วแต่เดี๋ยวเราสิย่างไปเบิ่ง แม่ก็ยังไม่เคยเดินมาฝั่งนี้เลยนะ ยังเดินมาไม่รอบเดินมาเรื่อยๆตรงนู้นเดี๋ยวรถเข้ามาฝั่งนู้นตรงขาวๆอ่ะตรงที่ลุงเขาบอกขาวๆแจ่มจันทร์มาถ่ายหนังอยู่ตรงนั้น หายใจก็ออกอีหลีเลยเนี่ย จะไม่รู้ เปียกหมดแล้วแม่
ใส่ให้พี่ด้วย
อืม อืม แม่ก็ไม่เคยเดินมาถึงนี่เลย เหรอ เราไม่เดินเข้ามา เลยน้ำศักดิ์สิทธิ์244ป่ะ อ่ะป่ะ ย่างไม่ดีได้อุ่น ย่างมาเบิ่งเฮียป้อมบ่เคยสิเลย อ้วนให้มันแบบ นะ
แต่ว่าบางคนอาจจะ เพื่อเอง
จริงเหรอ
ไม่ต้องมีความมั่นใจ
<laughs> อืมน่าจริง กลับไป เดี๋ยวโชคได้ลาภไปกลับมา ถวายสมมาปู่อีกรอบเด้อดูเด้อ ปู่ให้โชคให้ลาภ
รางวัลที่หนึ่ง
หือ
รางวัลที่หนึ่ง
อืม เราจะบุญวาสนาให้ อืมไม่เห็น ไปแล้วไป เราก็จะมีบอกนะคะ เราจะมีป้ายบอกนะคะคือเรามาที่นี่แล้ว เขาก็จะมีป้ายบอกว่าห้ามส่งเสียงดังต้องอยู่ในความสงบ ค่ะ
กูรู้
รู้คือเห็น ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไม่อนุญาตเดินลงพื้นดินนะคะ อยากรู้ไหม คุณลุงท่านหนึ่งท่านเคยบอกไว้ว่าวิธีการดูต้นคำชะโนด
ที่เขาผู้หญิงต้น
ผู้หญิงกับผู้ชาย ว่าแล้ว ซ้าย ทางขวาใช่ไหม
ไปขวา เป็นประเพณีไทย
ต้นอันนี้มีแต่ที่นี่ปะ
ใช่ค่ะ คำชะโนดจะต้นชะโนดจะมีขึ้นอยู่ที่คำชะโนดที่เดียวนะคะ
เพราะว่าถ้าใครเอาไปเผาก็คือมันจะไม่ขึ้น
โอ้ แต่กี้บ่แต่กี้แม่มาเด้อ เพิ่นสิบ่ทันได้เฮ็ดหม้องนี้เดะเพิ่นสิให้ย่างไปวางพู้นย่างนี่บ่เคยมาจักเทื่อเด้อจ้ะ เห็นพ่อใหญ่เพิ่นบอกไว้ว่า วิธีเบิ่งต้นคำชะโนด อ๋อตรงหัวพอดี อืมทางใด ทางซ้ายทางขวาบ่ แม่นเนาะมื้อนั้นลุงเลาบอกไว้เนาะ
ไม่ได้
<chuckles> แม่ดูในคลิปเด้เพิ่นบอกไว้
รู้ตั้งแต่ที่ดู
อ๋อ
ที่บอกเป็นประเพณีไทย
เออ
ถึงจะไป
อืม เป็นไงคะคุณ อ้วน คุณ
เป็นเอกชัย
คุณเอกชัยตากล้อง วันนี้มาคำชะโนดเป็นไงบ้างคะ ฮะ
ดีเยี่ยม
ดีเยี่ยม
เป็นเรื่อง
อันนี้คุณมาครั้งแรกใช่ไหมคะ
First time.
ฮะเพิ่งเคยมาครั้งแรกใช่ไหมคะตากล้อง
First time, first time. Never been here.
ครั้งแรกเลย อืม
นะ
อืม สิมีให้เบิ่งอยู่แต่ว่า ต้นโพธิ์ซื่อ นี่เราก็จะถึง บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เราย่างอ้อมวังเพิ่นเราก็สิมาพ้อบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ตรง
ครั้งแรกเลย
แต่ก่อนเรามาแต่ไกล
ไม่ได้มา
เออ
ไม่ได้มาวันนี้
อืม
โอเค แต่ก่อนที่มีสะพานไม้แบบนี้แต่ว่าเขาไม่ได้ทำแบบนี้
เป็นทางยางซื่อๆ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เดี๋ยวเราจะไปกันเด้อจ้า เห็นไหม ก่อนที่จะไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์จะพาไปอธิษฐานจิตก่อนนะ แล้วก็จะมีคำอธิษฐานจิตนะคะ
ชมพูหน้าแล้วนะ แม่ถ่ายให้เฟิร์สหน่อย
ลำบากเด้อกูลูกหลานอยู่
ไม่ลำบากทั้งคู่ก็ได้นะทั้งคู่ไหม
ไม่ถ่ายเฟิร์สให้
ทั้งคู่กัน มัน
เป็นห้องสิ่งห้างโลกของคน เบิ่งเอาโชคเอาลาภนำปู่ปู่สิให้ตัวใด มาดูตากล้องมาดูค่ะ ตากล้องมาฝั่งนี้ค่ะ นะ อีหลีบ่ ไงเลยบ่ อีหลีเด้อปู่เด้อได้มาฮอดวังปู่แล้ว ตั้งจิตตั้งใจได้มาสมาปู่เด้อปีนี้เด้อลูกหลานได้กลับมาอีกรอบหนึ่งเด้อปู่เบิดหนี้เบิดสินแล้วก็สิได้กลับมาหาปู่ใหม่เด้อ แล้วเดี๋ยวเราไปข้างหน้ากัน วนไปข้างหน้า เดี๋ยวพี่ก็ถ่ายรูปอยู่ข้างหลังสิคะวนไปอย่างนี้
ครับ
เดี๋ยวเราจะตั้งจิต กดปิดก่อนนะเดี๋ยวแม่ไปตัด
ไปให้ลูกไป หมด
เดี๋ยวมาหอดบ้างปูแล้วท่านพ่อหมดเลยเด้อปูเด้อจ้า เนี่ย แนวขวางให้หน่อยดิ คุณท้ายก็แบบว่า เด้อ จบ ตรงนี้จะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เราต้องการจะขอทรัพย์ เปิดทรัพย์จากปู่ ตั้งจิตอธิษฐาน เปิดทรัพย์ขอทรัพย์จากปู่ได้ตรงนี้นะคะ
เอาเลยตั้งไม่ไหวร้อนเท้ามากเลย
อ่ะ ตรงนี้เราก็จบตรงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วเด้อจ้า เดี๋ยวเราสิไปกันต่อเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องแม่ตุ๊กตาพาชิวในเด้อจ้า มื้อนี้แม่มาไหว้ปู่อยู่คำชะโนดจ้า โทษนะคะ โทษนะคะ อ่ะไป
โอเคนะคะ แล้วเราก็จะเดินทางออกจาก
ได้ของ
วังคำชะโนดของปู่
วังคำชะโนดแล้วนะคะ
จ้า ไปเบิ่งทางออกกันได้อจ้า
จ้า
บายสี
อ่ะเดี๋ยวรอป้าป้าอยู่ไหน
ป้ามาเลย
พวงมาลัย
คนไม่เยอะละ
ปัจจัย ขอน้อมถวาย
นะ นะ
ขอท่านจง
อ่ะขอดูบรรยากาศก่อน
รับแล้วได้โปรดเมตตาประทานพร ให้ลูกให้หลาน ประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่ปรารถนา และตั้งใจไว้ ให้หายเคราะห์ หายทุกข์ หายโศก หายโรค หายภัย มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งหน้าที่การงาน การเงิน ธุรกิจ อาชีพโชคลาภวาสนา
อ่ะไป เราจะ ออกกันแล้วค่ะไป เอาเงินล้านกลับบ้านแล้วปูให้แล้วปะ สาธุสาธุเด้อปูเด้อ ไป
ข้างหลัง
วันนี้ ช่องแม่ตุ๊กตาพาชิวฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่ด้วยนะจ๊ะ มื้อนี้แม่ก็มาถวายสุมาปูแล้วแล้วค่ะกำลังสิกลับเด้อจ้ะ แดดฮ้อนก็ฮ้อน แต่ว่าเขามาข้างในนี่คือว่าเย็นค่ะ อ่ะไป
หาตัวเลขด้วยหาเลขมาพอสิซื้อลอตเตอรี่
โอเคค่ะเราก็จะกลับสู่
เราก็จะกลับสู่
เมืองมนุษย์
ข้าม
ข้ามยังไง
ออกจาก เมืองบาดาลมาสู่เมืองมนุษย์